เรียบร้อยแล้วจ้า อ่อมกบ ตักกบไปอ่อม
นี่ออกครับ ดำบ่ ดำบ่น่าอร่อยเว้ย
ดำเพื่อนกบนา
สู้ได้นี่ มันสู้ได้
มันสิกัดบ่ ไม่ได้ปลาแล้วก็มาเอากบค่ะ เพราะเรามีสำรองไว้อยู่ อ๋อ สามตัว
กบมาแล้ว ว้าวว้าวว้าว เอาคือถอดรองเท้าหนู
เอาออก เอาออก เก็บหมากบวบไปใส่อ่อมกบ เอาตะไคร้ทีนี้ เอาผักขาด ผักขาดอยู่ให้หน้าไปใส่นำ ผักที่เรามีนั่นแหละค่ะ แล้วก็เก็บผักใส่
เอาไปใส่นี่ครับ
อิหยัง อิหยังอ่ะ
ปาดเอาหลาย
บ่เอาหลาย มันสิขม ใส่ซ้ำพอดี
นางบ่อยากขมเลยนะ ปาดเอาอ่อนๆ มันสิแหละ พี่ มาทางพี่แน่ อันนี้โยนต้องบนนั่นนี่ นี่ นี่
มันโยนตัวแห่งเก็บ
บ่แล้วมันโยนอัน
เอาข้าวต้มให้ด้วย ขอบคุณค่ะ
ต้มข้าวต้ม กล้วยต้นอ้อยพุ่น เป็ดลงลายนี่
สวนผักยายอ้ว
สวนผักเยอะแยะเลย ต้องไปเกลือกบก่อน
ใหญ่ละบ่
ใหญ่ๆ เอาไว้เทิง 20 30
เนี่ยคือมาไว้เทิง
ใหญ่ซ้ำสองนิ้วเลย ใหญ่ต้องสอนตัวดีเนาะ
โอเค พอแล้ว ดังไฟติดแล้ว ข้างหม้อจ้ะ ข้างหม้อ ใส่ข้าวคั่วลงไป ข้าวเบือลงไป มันคั่วใหม่แล้วจังสิข้าวเบือ ข้าวคั่ว กะยาแซ่บคือกัน ให้น้ำเดือด เดี๋ยวเรามาปรุง เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องกันก่อนค่ะ เดี๋ยวมันก็เบิด มาจ้า เมนูอ่อมกบ เอาข้าวเบือลงหม้อแล้ว หมากพริกกับผักบัวผักกระเทียมผักบัวพริกผักบัวตำไว้ค่ะ เอาพริกผักบัวตักผักหัวฉิงไคโขลกไว้ ล้างลงไปเลย อ่อมกบ เอาถ่านใส่ก่อน อิหยัง อ่อมกบพี่น้อง อูมามิลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลา ปลาแดก สองจองไปเลย สามทรพีไปเลย คน เอาหมากแข้งลงก่อนพี่น้อง เพราะว่ากบมันเปื่อยเร็ว เปิดเบิ่งก่อนค่ะ หม้อเดือดแล้วบ่ หม้อเดือดแล้ว หมากแข้งเริ่มสุก เบิ่งค่ะ เครื่อง ผักขะแยงนา ผักอีเลิศ ผักอีเลิศก็คือใบสะพู ผักอีเลิศ หมากบวบ ผักไทร ผักไทรหรือผักมะระนะคะ ขมๆหน่อยๆหนึ่ง ผักขาด ผักขาดนาค่ะ บ้านเฮา แล้วก็ใบดอกแค นี่ค่ะเครื่อง กบที่ฟักแล้ว เผาก่อนยังไปฟักนะคะนี่ เนื้อขาวจั๊วะ เผาก่อนจั่งฟัก เอาวางไว้นี่ก่อน หมากบวบใส่ค่ะ ก็สิใส่กบทีหลังหั่น เพราะว่ากบมันน่ะเนื้อเปื่อยเร็วนะคะ เพราะว่ากบเราเลี้ยงเอง ใส่หมากบวบไปเลย หมากบวบสุกหน่อยนึง เราจึงเอาของกบลง ปิดฝาไว้จ้า ถ้าหม้อเดือดก่อน ว้าว หมากบวบสุกแล้วพี่น้อง เนื้อกบลงไปเลย ฟุดอก อย่าเพิ่งคนนะคะ ปิดไว้สักครู่หนึ่ง จักหน่อยเฮาสิมาเอาผักพวกนี้ใส่ หม้อเดือดแล้ว ผักลงจ้ะ ผักขะแยงลงไปจ้ะ นี่ ว้าว สุกเรียบร้อย ร้อยจ้า